ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ เรื่องความเสื่อม ของภิกขุ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ ยี่สิบสาม หน้าที่ สามร้อยสี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ภิกขุทั้งหลาย มูลเหตุแปดอย่างเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียสำหรับภิกขุ ผู้ยังไม่จบกิจ แห่งการปฏิบัติ เพื่อลุถึงนิพพาน มูลเหตุแปดอย่างอะไรกันเล่า แปดอย่างคือ หนึ่ง ความเป็นผู้พอใจในการทำงานก่อสร้าง สอง ความเป็นผู้พอใจในการคุย สาม ความเป็นผู้พอใจ ในการนอน สี่ ความเป็นผู้พอใจ ในการจับกลุ่มคลุกคลีกัน ห้า ความเป็นผู้ไม่คุ้มครอง ทวาร <coughs> ในอินทรีย์ทั้งหลาย หก ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค เจ็ด ความเป็นผู้พอใจในการกระทำ เพื่อเกิดสัมผัสสนุกสบายทางกาย แปด ความเป็นผู้พอใจ ในการขยายกิจ ให้โยกโยโอเอเนิ่นช้า ภิกขุทั้งหลาย มูลเหตุแปดอย่างเหล่านี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสีย สำหรับภิกขุ ผู้ยังไม่จบกิจ แห่งการปฏิบัติเพื่อลุถึงนิพพาน